กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงสิพาพี่พาน้องไปทางบ้านดงนาคำเนาะพี่น้องเนาะ นครไกสอนพรหมวิหารพี่น้องเอ้ยก็คือสิไปหา อ่าเอื้อยอุตสาเนาะพี่น้องเนาะที่ เราพาลูกเล่ร่อนไปหั่นแหละพี่น้องเนาะบ่มีที่อยู่อาศัยหั่นแหละ บัดนี้ก็คือมี อ่ายาย คนหนึ่งก็แล้วกันเนาะอ่าเพิ่นบ่ให้ออกชื่อพี่น้องเนาะอยู่ทางฮ่องกงเพิ่นฝากเงินมาให้เบาเตียงพี่น้องเนาะอ่าซื้อเครื่องของแล้วก็ อ่าข้าวสารไป ให้เราพี่น้องช่วยเหลือเราเบื้องต้นหั้นแหละคำสิเว้าง่ายๆก็เนาะ แต่บ่เตียงบ่ฮู้ว่าเราสิอยู่ไสตอนนี้พี่น้อง เพราะว่าเราก็เป็นคนไปเรื่อยๆ <laughs> เนาะ เดี๋ยวบ่เตียงสิไปเบิ่งหม้องอันน่ะที่เจอเราครั้งแรกก่อนพี่น้องเนาะที่เราอาศัยหม้องกระต๊อบอันน่ะเผาถ่านเพิ่นอยู่หั้นแหละพี่น้องบ่ว่าสิอยู่หม้องเก่าบ่ดูพี่น้องเนาะ ถ้าจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคไปกันเลยพี่น้องมันค่ำแล้วตอนนี้เนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่หนองน้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่เตียงก็สิเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า สบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีสบายดี พากันเฮ็ดหยังอยู่นี่เนาะ
มื้อนี้หั่น
โดยโดยอ่ะขออนุญาตแหน่
โดย
อ่าโดย
มื้อนี้หั่นมาแต่หาพื้นเนาะเอ้ย
หาพื้น
พื้นเฮ็ดทานหั่น
อื
ก็แบกได้สามด้นหั่น
ม โดยโดยโดยเฮ็ดทาน
บ่มี โดย
ไปเอาอยู่ไสน่ะ
พูนใหม่อยู่พุ่นลูกพุ่นอยู่พุ่นหลายๆพุ่น
โอ
อยู่ป่าพุ่นแหละบ่ตูบ่มีล้อความทุกข์หั่นแหละก็แบกเอาได้สามด้นแล้วหั่นไปเก็บไว้ก็ได้อยู่ประมาณสิบไปด้น
้ โดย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  เฮ็ดทานขายบ่
โดย
อื
ทานคาย
ม
ก็หาไปเมื่อวันมื้อนึงก็เอาแหละก็บ่ได้อยู่เฮือน
โดยโดยโดยสรุปแล้วเจ้ามาอยู่นี่บ่ตอนนี้เดี๋ยวนี้
โดย
อ่าอยู่นี่ประจำเลยแล้ว
ขออยู่นำเพิ่นนี่แหละ บ่บ่ได้ประจำแล้วเพิ่นก็ให้ยบย้ายไปหั่นแหละ
อื
น้องเอ้ยเพิ่นปลุกตุกปลุกโบอยู่พุ่นเพิ่นว่าผู้เพิ่นสิมาอยู่เด้เพิ่นเผาถ่านเพิ่นเด้
ม อืม โดยใช้ไปปลูกตูบอยู่หม้องใหม่บ่
โดย
อ่า
แล้วเอื้อยก็คือว่าแล้วเอื้อยก็จะสิเฮ็ดได้
โดย
เพิ่นสิมาขึ้นอยู่เองเพิ่นมาเบิ่งถ่านเพิ่นเด้
อืมอืม
เพิ่นสิหมกถ่านเพิ่นถมถ่านเพิ่นมื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
อื
แล้วเพิ่นจะขึ้นมาเองมื้อคืนนี่ก็เพิ่นก็ขึ้นมานอนในนี้
ม โดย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 
อืมผู้ขาอยู่เพิ่นก็อยู่บ่ได้แล้วเพิ่นก็ได้เฮ็ดได้เพิ่นก็ให้นอนซะก่อนเพิ่นว่าแนวนี้
อ่า เจ้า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 
มีบ่อนอยู่ก็อยู่ไปนี่แหละขออยู่นำเพิ่นนี่แหละ
โอ้มื้อนี้ก็ค่ำมืดแล้วเนาะกินข้าวกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้หั่นกินข้าวกับไข่น้องเอ้ย
อืม
ไข่ไก่สิหน่วยห้าพัน
โดยไปซื้อเอาบ่
โดย
อา
เงินที่พวกน้องเอาให้หั้นแหละ
โดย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  นี่เนาะพี่น้องเนาะอันคกสากเราก็อยู่นี่เบิด
ของเพิ่นหมดของเพิ่นหมดของป้านี่หมด
อื ม
บ่มีหยังนับแต่บ่วง
ยืมเอา อ่าเพิ่นเอาให้ใช้บ่
โดย เพิ่นบ่ได้ให้ใช้ได้คันมีใหม่เพิ่นก็เอาคืนเนาะเอ้ย
อืม อืมๆๆ
ความทุกข์เฮ็ดได้ก็อย่ามัน
อืม
เพิ่นให้ใช้ชั่วขอกชั่วคราวหั้นแหละของเพิ่น
อ่าแต่ว่าเจ้าอยู่นี่น่ะจักมื้อแล้วเจ้ามาอยู่นอนอยู่นี่นะ
มานอนนี่หัน
แม่น
ได้ประมาณสิบมื้อนี้แหละ
สิบมื้อนี่แหละ
โดย
อ๋อ
สิบมื้อนี้แหละ
โดยโดยบัดนี้ก็สิหาปอกปลุกกระต๊อบอยู่อีกหม้องใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ
โดย ปลุกก็ปลุกในนี้นี่ดินตัวนี้นี่เพิ่นก็ให้ปลุกอยู่ขอเพิ่นแล้ว
อืม อ๋อ อยู่เทิงพู้นบ่
โดยอยู่ในนี้แหละเนาะนี่นี่นี่ใกล้ๆนี่นะนี่นี่นี่
อืม อยู่เทิงนี้
โดย
อ๋ออยู่พู้น
เออในนี้แหละนี่
โดยโดยโดย บัดอาบน้องอาบน้ำอาบอยู่ไสอยู่หนองอยู่พู้
โดยน้องพุ่นแล้วน้องสะนั่นแหละ
อ๋อหนองสระพู้นแหละพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย
น้ำกินกะเอื้อยกับพุ่นแล้วนี่เด้ ไปเอาน้องในพุ่นมันสะอาดอยู่เด้นี่
อืม
อย่างนั้น
มันเป็นน้ำสร้างบ่หรืออะไรขุด
โดยเป็นน้ำช้างขุดไว้
อ๋อเจ้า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 
อย่างนั้นเนาะเออความทุกข์เฮ็ดได้ยามันเฮ็ดได้บ่จักแนวสิเฮ็ด
<laughs> อืม
คันสิไปเอาอยู่ตลาดโลกก็ไปได้ปัดรถเขาก็บ่มีเอื้อยก็บ่มีล้อก็บ่มี
อื ม
แทนที่ไปอยู่อยู่พุ่นแล้วเขาพวกป่านเขาไปอยู่อยู่พุ่น
โดย เพิ่นให้ฟรีบ่อยู่พู้นน่ะ อา
โดยเขาให้พี่มันเพิ่นเปิดได้ตลาดโลกจากจากทางนอกนั่น
โด
โตงเอา
ย อาๆๆเจ้าเจ้าเจ้า
บ่จักแนวสิเฮ็ด
อืมบัดเจ้านอนพากันนอนอยู่นี่แหล้วกับลูกสามคนนี่เนาะ
โดยนอนในนี้แหละนี่แหละบ่อนนอนน้องเอ้ย
อื มใช้มุ้งก็อันนั้นบ่
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
หมอนก็หมอนเพิ่น
อืมของเพิ่นเบิดอันนี้เนาะ
ของเพิ่นหมดทอแต่ผ้าห่มและของเอื้อยเองหั่น้
โอ
สามผืนนั่นนะ
โดย <laughs> ได้หยังสู่ลูกสู่เต้ากินตอนแลงมื้อนี้เอ้ย
ไข่ไข่สี่หน่วยเฮ็ดได้ซองยังซอง
อืม อืมกินเทื่อละสองหน่วย
โดย
โอ้ <laughs> โดย
สิละเฮ็ดได้ได้ ความทุกข์ความยาก
บ่มียอมกินเนาะ
โดย
อืม
เพื่อสิหาได้อีกก็บ่แห้ง
อืม
ก็มีผู้พวกน้องมานี่ช่วยเหลือนี่แหละจึงได้กิน จึงได้ว่าอิ่ม
โดย โดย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  อื
นี่แหละบ่จักทางไปทางมาอะไรก็ได้
ม โดยโดยโดย
เรื่องตูบเรื่องบูนก็จักสิเฮ็ดได้ตันปัญญาน้องเอ้ย
เรามีแต่ผู้หญิงเนาะ
โดยบ่จักคำคิดคำหาแล้วยอมได้
ผู้หญิงโลด แม่นแม่นแม่นบ่มีเสาหลักครอบครัวแล้วก็
โดยลูกก็ลูกสองคนหันน้อยๆหัน
อืม บ่จักความสิว่าเลยพี่น้องเอ้ยเราก็
บ่จักแนวสิเฮ็ดแล้วคิดคิดเรื่องตูบมาแล้ว
เอ อ อืม
คันมีตูบก็ส่งสิมีแห้งน้องเอ้ยโดย
ปลุกตูบปลุกผามเนาะ พอได้อยู่ก็ไคอยู่ดอกโดยพี่น้องเอ้ย
ทุกทุกอีหลี
อืม จักไผสิพาเฮ็ดพาหา
คิดได้แต่คิดนั่นแหละ ก็มีแห้งน้ำเจ้าอะไรที่มาช่วยให้แล้วบ่ประมาทเพิ่นดอกก็ยอมมุนบสาธุ
โด ย โดยอ่าเจ้าเจ้าเจ้า
น้องเอ้ย
แต่ก่อนน่ะแฮ่งแฮ่งลำบากบ่เอ่ย
แห้งลำบากกว่านี้
แบบว่าข้าวสิกินก็ยังบ่มีบ่อิ่มซ้ำ
บ่อิ่ม บ่ได้อิ่ม
อ๋อ
นับแต่ลงมานี่ ก็น้องลุงเอามาให้หั้นแหละเพิ่นจังใดก็ได้เพิ่นที่เอามาแต่ทางใดทางใดก็
โด
อิ่ม
ย
อืมได้กินย้อนทอนทานเพิ่นแล้ว
อืมตะกี้น่ะกินฮอดบ่อิ่มจักมื้อบ่ข้าว
ก็อิ่มแล้ว บ่ได้อิ่มแต่บิดก็ได้เออบ่ได้อิ่มความจริงโลดก็ยามันก็ให้น้องก็ให้ลูกอิ่มซะอืม
อ๋อ อืม
เอื้อยนี่ก็อดเอาจะก็เอาน้ำกินจอกจอกจอกหันลงไปแล้วก็แล้วไป
อื ม
มื้อละเช้าห้ามื้อละสิบห้าอืมหาแนวขายหัน
อืม โดยโดยโดย
หากระถันหามะขามมาแล้ว
อืม
ไป บ่จักแนวสิเฮ็ดเนาะเอ้ยทุกข์อีหลีอีหลอ
<chuckles> แม่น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 
เออตันปัญญาคือกันได้เฮาเป็นลูกผู้หญิง บ่มีความคิดความหาจึงสิหาแบบใด
อืม อืม
บ่จักลูกก็ลูกยังน้อยๆพอดีกระเทิน
โดย
พอดีกินซอยเนาะสำนี่
แม่นแม่นแม่น
อืมเฮ็ดหยังได้
พอดีกำลังอยากกำลังกินเนาะแต่ว่าหาช่วยบ่ได้ลูกยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย คิดได้แต่คิด
โอ้
อืมคิดแล้วนอนมาแลงบ่ค่อยหลับได้คิดเด้
โดยโดยโดย
ความทุกข์ความยากเฮ็ดได้
อืม ก็บ่ติแหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเราก็ได้ อ่าบ่ถูกไผบ่รู้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
บ่ถูกไผก็บ่เข้าใจดอก ว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย มาอยู่กระต๊อบน้อยๆแบบนี้เนาะซึ่งขนาดผู้ชายเราก็ยังเป็นตาย้านพี่น้องจัก คนดีคนชั่วกายไปกายมาเนาะก็อยู่ริมนี่แหละ พี่น้องเอ้ยก็รถ เที่ยวไป เที่ยวมาเนาะมันเป็นคันสะเพิ่น จกดินขายพี่น้องเอ้ยเป็นของนักลงทุนเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
อ่า แต่ตอนนี้ก็ เราก็ยังบ่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอืม เราก็ยังลำบากหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าน้องเอ้ยทุกข์แท้
อืม อันมื้อนี้เราอันน่ะซื้อข้าวมาให้ อ่ากับผ้าห่มผ้าแพรเอาลงมาเอาแหน่เด้อเด้อ
โดย โดยน้อง
โดยอยู่ด้านหลังรถพี่แหละโดย เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็มากับบ่าวจันทร์พี่น้องเอ้ยคือเก่ามื้อนี้ สองคนเจอกันรอบค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
อย่าปาก
<sighs> โดย นี่แหละ เป็นของเจ้าเบิดเลยเอาเบิดเลยนี่
โดยเนาะ
โดยอ่ะคนเอาละ
ไปเลย
คนเอารถ โดย เอาเลยเอาไปเลยเอาคนไปเบิดนั่นแหละ โดย <laughs> นะคนมาละถือเอาถือเอา ยกเว้นตีนรถเด้อตีนรถระเบ้านะตีนรถหัว
<laughs>
อ่าตีนรถบ่เอา <laughs> ตีนรถหัวพากันเปลี่ยนอึกทึกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาจนค่ำเนาะ
โดย เอองามอยู่เชียว
นี่พี่น้องเอ้ยท่านได้จอดฮอด ยางรถก็หัวเปลี่ยนอึกทึก
อืมเอาตัวมันนั่นหั่น
โอเคเนาะเดี๋ยวกระสอบเข้าเดี๋ยวบ่เตียงที่ยกเอง มันหนักพี่น้องเลย
บ่ได้แล้วเอื่อยก็ได้
เออบ่เป็นหยังไปไปเดี๋ยวเรายกไปให้
เออแต่ได้มันหนักเด้เขาเป็นเป่า
หนักเด้อพี่น้องเอ้ย ชายก็ยังจนเอวสิคิดพุ่นแหละเนาะ
อ่ะลูกอ่ะอ่ะเข้าไปกินให้
ไปไปเต็มเบิดบ่นอนบัดนี้
โดย
อ้าวอ้าวอย่าญาติกันอย่าญาติกัน
เออ กินย้อนช้อนทานนะลูกเอ้ย
ญาติกันนึกทึกนึกน้อง
เอออย่าญาติกันนะลูกญาตินี่อย่าเฮ็ดอันนี้ตำหูเนี่ยโอ้ยตำหูตำหู เอ้ยอย่าพาอย่าพาอย่าพายังไงก็ได้
อืม ได้กินมากูคนอยู่ดอกคิดกินรสตัวอย่างนะกินรสกินรสอ่า
เออ
ตัวนี้
อ่า บ่เคยได้กินบ่ได้ได้
โอ้ยก็บ่เคยเนาะเอ้ยเออบ่เคยบ่เคยแบบนี้ได้บ่เคยได้กินแบบนี้
เอ อ โดย
หากก็ได้พบได้พอมานี่แหละ
ได้กินกังเฮิงกินเทื่อบ่
โดย
อ๋อ
บ่บ่ได้กินน้องเอ้ย
บ่ได้กินเลย
บ่ได้กินเลยประเภทเป็นเป็นแพง
อ๋อ มันแพงเนาะ
โดยแพง
<laughs>
แพงแล้วแบบนี้
โอ้ยแม่นความลาวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
กล่องละสี่ห้าพันอันนี้ก็บ่มีปัญญาน้องเอ้ยนี่
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็แพงคือกันอันนี้ก็ได้
แม่นแพงแพ็คหนึ่งนี่ก็
แพงเออเจ็ดพันอันนี้หั่น
เกือบอันน่ะแพ็คหนึ่งนี่ก็
แปดพันพอแล้ว
ห้าหก
อันเดียวนั่น
หกสิบพันพู้นพี่น้อง
โดย
ห้าสิบแปดพันแพ็คหนึ่ง
โอ้ยมีแห้งดีน้องเอ้ย
มีแฮงบ่ นี่
มีแห้ง
ได้ข้าวกินเลยเนาะ
เป็นอะไรก็ได้โอ้ยให้อยู่ดีมีแห้ง
โดย
คนที่
ตัวนี้ได้สำคัญเนาะ
ให้อยู่ให้กินก็ได้จังใดก็ได้ตัวนี้แหละสำคัญน้องเอ้ยบ่มีปัญญาแล้ว
แม่น อืม บ่
บ่เคยเห็นแบบนี้
บ่เคยเห็นซ้ำ
บ่เคยเคยได้ในตลาดหัน
อื ม
บ่เคยได้มาแบบนี้ดอก
เคยเห็นแต่ในห้างขายฮะ
โดย
อ๋อแต่แต่แต่มาอยู่ต่อหน้าเจ้าของมือยังบ่เคยเนาะ
มันแพงชามสี่แสน บ่เคยนะโอ้ยอืมโอ้ยภูมิใจเด้
<laughs> ดีใจอยู่บ่เห็นมัน
มีแห้ง
มีแฮงแหละโอ้ใครกูเก่าหลายอยู่แต่บัดนี้เนาะ
ใครอยู่มีน้ำมีตาอยู่กินอิ่มน้องเอ้ยบ่ประมาทเด็ดทานเพิ่นสาธุ
<laughs> เออแม่นๆ ก็อยากให้เอื้อยได้กินอิ่มๆหั้นแหละ
อืมให้เพิ่นได้อยู่ดีมีแห้งเออได้กินย้อนช้อนทานไปแล้วน้องเอ้ย
อืม โด
อืมความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้เพิ่นอายุพันปีร้อยปี
ยโดยโดย โดยเดี๋ยวอันน่ะ
จังใดก็ได้
เจ้าของเงินเพิ่นนี่ก็เพิ่นให้บอกแต่ว่าเพิ่นชื่อมิอันเพิ่นบ่ให้บอกชื่อเพิ่น
โดย
เพิ่นอยู่ฮ่องกงเด้ออ่าเพิ่นชื่อเป็นยายคนหนึ่งหั้นแหละเพิ่นอยู่ฮ่องกง
โดย โดย โดย
นะแล้วก็อันพ่อไพศาลเนาะอยู่ทาง
โดย
ยู เอส เอ พู้นแล้วก็เพิ่นได้ร่วมกันฝากเงินมาให้เจ้า
โดย
อ่า ในมื้อนี้แหละซื้อซื้อเครื่องซื้อของมาให้เจ้าในมื้อนี้แหละ
โดย
เนาะอ่าฝากให้เอื้อยอวยพรให้เพิ่นแหน่เอื้อยเนาะ
แล้ว จังใดก็ให้เพิ่นได้อยู่ดีมีแห้งพันปีร้อยปีนะเอ้ย ปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นเออตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่บ่ไหม้น้องเอ้ยจังใดก็ได้
อืม
ได้กินย้อนฉันทันพอแล้วจังใดก็ได้กินอิ่ม
โด
คือบ้านคือเมืองน้องเอ้ยเออได้กินอิ่มแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจังใดก็ขอให้เพิ่นนี่สุขภาพแข็งแรง
ย โดย
จังใดก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งก็ จักสิอวยพรแบบใดอิ่ม
อืมอิ่มอิ่มหยัง
อิ่มอิ่มอิ่มนี่แล้วมันอิ่ม
อิ่มใจบ่
โดย อิ่มมีอยู่มีกินนี่แหละน้องเป็นอะไรก็ได้
อ๋อขอโทษเด้อเนาะก็ อันผ้าหกผ้าห่มแบบนี้ก็ยังทันได้เคยได้ห่มดอกคำเว้าแล้วก็เนาะ
บ่บ่เคยน้องบ่เคยในชีวิตนี้
เออ
หากเห็นเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ยเพิ่นนี่เป็นแสนใจดีแท้น้องเอ้ยเพิ่นโปรดภัยจังใดก็ได้เออ
โดย อา โดยโดยโดย
ขอให้เพิ่นได้อยู่ดีมีแฮงจังใดก็ได้ความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มี
โด
เออปรารถนาสิ่งใดเพิ่นได้สิ่งนั้นให้เพิ่นได้ให้หลายกว่าใดกว่านี้อีกจังใดก็ได้
ย โดย อา
สา ธุ
โดยโดยโดย
ปีใหม่ชงชัยปีเก่าน้องเอ้ยเจ้าคือกันให้อยู่ดีมีแห้งเจ้าก็เป็นเหือเป็นแห้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาให้เอื้อยมาให้ได้อยู่ได้กินอย่างใดก็เอามาให้กิน
อืม โด ย โดย อ่า แม่นแม่นเราก็เป็นแค่สะพานบุญเป็นคนส่งให้เพิ่น
เอออันนั้นแหละอย่างใดก็ได้ขอให้เจ้าได้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มี
โดยโดยโดยอะ
หมดทุกคนนั่นแหละสองคนที่มาหั่นนำกันหั่นน้องเอ้ยเอื้อยก็บ่มีหยัง
โดย โดย โดย
มีแต่ความอวยพรซำนี้แหละเฮ็ดได้บ่มีหยังตอบแทน
อืม บ่เป็นหยังอ่าขอขอแค่ให้เจ้าได้
สาธุให้เจ้าเออไปนำรถนำรางให้ปลอดปลอดภัยน้องเอ้ยเออ
อยู่ดีมีแรงให้เจ้าได้มีชีวิต แม่นให้เจ้ามีชีวิตดีขึ้นก็โอเคแล้วแหละเนาะ
ตั้งใจ โดยจิตใจจบจุดจุดประสงค์ที่ไปทางใดก็มันฮอด
อืม
จุดนั้นแหละจังใดก็ได้ขอให้อยู่ดีมีแห้งจังใดก็ได้
โดยโดยโดย อ่า
สุขภาพอืมสาธุน้องเอ้ย
โดย โดย เดี๋ยวเราสิ
บ่เคยมีอยู่บ่เคยมีกินแบบนี้หาก็เห็นมื้อนี้แหละ
นี่เนาะพี่น้องเรา หากเห็นมื้อนี้บ่
โดย
มันมีหมอนสองหน่วยมีผ้าห่มสองผืนแล้วก็มีแก๊สหนึ่งปลากระป๋องเนาะแล้วก็มุ้งมุ้งนี่ก็หกฟุตเด้อตัวใหญ่เลย
โดย ทุกสิ่งทุกอย่างน้องเอ้ย
เราซื้อมาให้คันมันนั่นก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้กับสาด
โดย
สาดกับผืนใหม่เพราะว่าเรานอนกระดาษนี่พี่น้องมันบ่มีสาดปูเนาะ
ขอแต่ว่าเอื้อยนี่บ่มีบ่อนอยู่เท่านั้นแหละน้องเอ้ยมันอุกนี่เออบ่มีตูบ
อืม โดยโดย เอาจั่งใดก็สิหาทางอันน่ะ
จังใดก็ได้ สาธุ
ช่วยเจ้าปลูกตูบปลูกผามให้เด้อเพราะว่าโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดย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 น้องเอ้ยทุกข์ยากแท้ๆบ่มีบ่อนหลับบ่อนนอน
อืม
อันนี้ก็คิดสิเพิ่นชงชันเพิ่นเพิ่นก็ชงชันเอื้อยนี่แหละ
อื
กับเพิ่นก็เวลาเพิ่นจุดทอกจุดทานเพิ่นก็สิมาอยู่น้องเอ้ยตูบหั่นจังใดก็ได้
ม โดย แต่ว่าขออยู่นำเพิ่นอยู่วังนี่ใกล้ๆนี่เพิ่นให้อยู่อยู่เนาะ
โดย โดย
ปลูกตูบอยู่หั้นพอได้พาลูกอยู่ก็
โดย
ยังไคเนาะอ๋อ
โดยขอแต่ตัวนี้แหละโอ้ย
โดยโดยโดย
จังใดก็ได้ขนาดนี้เลยกินย้อนช้อนทานนะน้องเอ้ยสาธุ
อาแต่จั่งใดก็อันอันนี้ก็อัน ให้ได้กินข้าวอิ่มก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวเรื่องอื่นก็จั่งว่ากันอีกต่อๆไปเรื่องตูบเรื่องผามก็หาทางช่วยอยู่ดอกโดย
โดย ทางไปทางมา
โดยโดย
คืนรัวคือกันแบกเอาบ่มีบ่มีอีหลีความจริงอีหลีน้องเอ้ย
โดย อืม
แบกเอาเออสามด้นนะเดี๋ยวเราก็เก็บไว้อยู่พุ่นก็ได้อยู่สิบเท่าด้นนั่นแหละมื้ออื่นแบกอีก
โดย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 
ผ้ากับผ้าเพิ่นนี้ยืมเพิ่นนี้
อา
ผ้านี่แหละ
โดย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 
ใดก็ได้ในนี้แหละความทุกข์เฮ็ดได้
เอาถ้าเรามื้อมามื้อหน้ามื้อในเราสิแวะมาซื้อมาให้ดอก
โดย
พวกผ้าพวกมีดเนาะพอได้อันน่ะ
โดย
อันพันพื้นพันรั้วเนาะเอ้ยเนาะ
โดยเนาะ โดยโดยโดย
โดยโดยโดยเราสิแวะมาหาอีกอยู่ดอกแต่มื้อนี้มันก็ค่ำเราก็ฟ้าวตีนรถก็รั่วพร้อม
โอ้ยมีแฮงเลย โดย
<laughs> จั่งมาค่ำนี่
ดีใจโอ้ยแสนดีใจมื้อนี้หั่น
<laughs> เอาเท่านี้อันมื้อนี้ก็ให้เจ้าพอได้กินได้ได้ได้เอ่อพอบรรเทาไปก่อนเดี๋ยวจั่ง
ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่า โดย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 
ว่ากันต่อๆไปเนาะเรื่องอื่นเนาะโดยโดย
โดยน้องเอ้ย
เอาซั้นเรากลับก่อนบัดนี้เอ้ยอยู่ดีมีแรงเด้อ
ขอบคุณให้อยู่ดีมีแฮงโดยโดยลูกเอ้ยน้องเอ้ย
อืมบ่าวกลับก่อนหำ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 บ่าวลูก
<laughs> โดยโดยอ่ะมามามาโอเคกลับแล้วเด้อหำเด้อเอาเอาเมียนเมียนดีๆเด้อข้าวน้ำซ้ำปลาโดยเอาไว้กิน
อืม
<laughs>
ทุกอย่างให้แล้วบ่ลูกเอ้ย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงจะขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณหั้นน่ะทางยาย <laughs> เพิ่นบ่ให้ออกชื่อพี่น้องเอ้ยอยู่ทางฮ่องกงเนาะ แล้วก็พ่อไพศาลพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียง อ่าซื้อเครื่องซื้อของซื้อข้าวมาให้นำมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บัดนี้ก็ ปัญหาของเราก็คืออันนี้ เรามาขออาศัยตูบเขาอยู่พี่น้องเนาะ แล้วก็อันตอนนี้นะหม้องเผาถ่านเพิ่น นะเพิ่นก็สิอยากมาอยู่พี่น้องแต่ว่าเราหั้น สิขอหม้องอันน่ะ อันเจ้าเฒ่าแก่เพิ่นแหละหม้องเจ้าของที่เพิ่นอยากไปปลูกตูบอยู่พู้นแต่ว่าปัญหาเราหั้นยังบ่มีเงิน มีคำซื้อสังกะสอกสังกะสีซื้อไม้ซื้อตอกหั้นแหละพี่น้องตอนนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวบ่เตียงสิเบิ่งหาทางช่วยเลาก่อนพี่น้องจัก สิได้ส่ำใดจั่งใดเนาะพอได้ให้ตูบให้เลาอยู่ กับลูกเรานี่นี่ก่อนบรรเทาไปก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังเนาะ เอาต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดก็ให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง อ่าค่อยค่ำลงแลงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะมืดๆแน่เลยพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็มาช้าแน่มื้อนี้ก็ ยางรถก็รั่วพี่น้องเนาะพากันเปลี่ยนกับบ่าวจันทร์อึกทึกพี่น้องเอ้ย นี่แหละยางรถก็รั่วไปรั่วอยู่ป่าพี่น้องเนาะ ยังดีแต่มียางอะไหล่หรือว่ายางสกัวไปนำพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อโชคดีปีใหม่เบิดสุผู้สุคนเนาะ